สวัสดีครับพี่น้อง เสียงพิณอีสานอาจารย์ยงครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพิณ สองสายไม้พยุงดำเหมือนเดิมนะครับ ของพ่อทองใสทับถนนนะครับ มื้อนี้ก็สิมีงาน เข้าหัวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเลื่อนให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ เข้าหัวพิณวันนี้ ครับ อืมแผ่นกล่องทาได้ดีเนาะมันยังสิเห็น เป็นหัวรุ่นเก่านะครับ อันนี้ไม่ใช่หัวอาจารย์ทองมาแกะนะครับ กำลังสืบอยู่ครับผมว่าช่างใดน้อครับผม ช่างท่านใดเป็นคนแกะก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับผม เพื่อผมสิสั่งเพิ่มเนาะครับเนาะ หรือพ่อทองใสจะเป็นคนแกะเอง อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ แต่มีแนวโน้มว่าอาจจะมีลูกศิษย์ ท่าน ท่านอื่นนะครับ นอกจากอาจารย์ทองมาแกะให้ เป็นท่านที่แกะให้ก่อนอาจารย์ทองมานะครับ นี่ผมเดานะ เพราะว่าพิณยุคแรกๆเนี่ย มันจะเป็นหัว มันยุคกลางครับผมอันนี้เป็นยุคกลางซะ ยุคแรกเลยนะจะเป็นหัวนี้พ่อทองใสแกะแน่นอนครับผม นี่น่าจะเป็นยุคกลางๆนะครับ ยุคหลังๆมานี่ก็จะเป็นอาจารย์ทองมานะครับ แกะ ตัวนี้ผมได้สอบถามอาจารย์ทองมาแล้วอาจารย์ทองมาแบบบอกว่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือท่านแกะนะครับ อืม สวยงามครับผม ผมชอบนะหัวเนี้ย ผมว่าหัวนี้ลายนี่สิ ลายนี่คือสวยนะครับ ลายกระหนกนี่มีมิติมากนะครับ มันจะมีหลายหยากหลายโค้งนะครับ สวยๆครับผมรุ่นนี้ ไม่ได้พ่นสีทองครับผม แต่ว่า แต่ว่าพ่อทองใสเนี่ยติดเพชรมาให้นะครับ อันนี้เพชรนี่ติดมาตั้งแต่กับพ่อทองใสนะครับ เพชรจะเป็นขนาด อ่า ค่อนข้างโตอยู่นะครับผม เพชรเม็ดประมาณเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เป็นเม็ดค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ เป็นเพชรแบบพ่อทองใสเนาะ โอเคครับพี่น้องนะไปให้เบิ่งครับผมอ่าหรือเบิ่งด้านหน้าตรงบ้างครับผม นี่ผมก็เข้าตรงนี้เนาะครับเนาะ นี่หน้าตรง ด้านหลัง ประมาณนี้ครับผมอ่ะส่องเบิ่งข้างหน่อยหนึ่งอ่ะ ครับ พิณตัวนี้จะเป็นพิณไม้พยุงดำนะครับ อันนี้ลายเซ็นพ่อนะครับเป็นไม้พยุงดำนะครับ ดำดีนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ดำสวยมากนะครับค่อนข้างดำสนิทด้วยครับ ค่อนข้างดำมากนะ ดำมากๆเนี่ยผมแอบส่องดูตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นดำลายไฟด้วยนะ นี่ครับลึกๆข้างในเนี่ย ถ้าดำลายไฟนี่คือเป็นเป็นไม้ที่ เขาหากันมากนะครับในตลาดเป็นที่นิยม มากๆนะครับผมดำลายไฟนะพยุงเนี่ย มันจะเป็นแบบว่ามีเส้นสีแดงๆแทรกนะครับ อืม ดำลายไฟกับดำสนิทเนี่ยครับผมก็จะเล่นกันนี่แหละ นี่ครับเนี่ยลองลองส่องดูนี่มันจะเป็นแดงนะ มันจะมีแดงแทรกนะครับผมว่ามันจะเป็นดำลายไฟแน่เลยตัวเนี้ย พยุงท่อนนี้นะ แต่ด้วยตอนนี้เรา เราถ่ายกล้องเนี่ย มันก็ยังมันก็จะไม่เห็นนะครับมันมันมันโดนยูริเทนเคลือบด้วยแหละ สวยงามครับผม อันนี้เป็นด้านหลังของพ่อนะครับ อันที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานผมพูดไม่ครบนะครับที่ว่าสกรีนนะครับตัวนี้ เป็นการพ่นเนี่ย คล้ายๆกับสกรีนนะครับ พ่นคำว่าทองใสนะครับทับถนนนะครับ นี่ครับ ของแท้ครับผมของแท้เด้อแนวนี้ ทองใสทับถนนครับผม ไม้พยุงดำ ดำลายไฟครับผม อันนี้พ่อก็เซ็นไว้ครับผม ทองใส ทับถนน เป็นรุ่น พิณรุ่นเก่าครับ พิณรุ่นเก่าๆเนี่ยยังไม่มีการเซ็นตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยจะมีการเซ็นตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับช่วงนะครับพี่น้องนะ ช่วงนี้จะมี คำว่าทองใสทับถนนที่พ่อเซ็นนะครับ ถ้ารุ่น ใหม่ๆมาเนี่ย อย่างผมนี่มันน่าจะเป็นแบบก่อนหน้านั้นอีกนะครับ นี่เดี๋ยวจะใส่สายนะครับผม ตอนนี้ใส่สายหนึ่งเข้าไปแล้วครับผม วันนี้ก็มาทำความสะอาดนะครับ ผมเช็ดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับ เช็ดด้วยน้ำมันมะพร้าว ตามซอกตามอะไรนี่ครับผม วันนี้ไล่ไล่เช็ด ตามซอกนี้ก็ใช้กระดาษ คัตตอนบัตนะครับ ชุบน้ำมันแล้วก็ปั่นออก ทำไมเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิใส่สาย อืม เดี๋ยวติดตามตามต่อไปครับผม ฝากกันได้ครับผมเด้อ เราจะทำยังไงกันดีกับพิณตัวนี้ ตอนต่อไปครับผม จะได้ฟังเสียงในอีก ไม่นานครับผม บ่โดนบ่โดนนะครับเนาะ สวัสดีครับ